ผักบุ้ง ผักบุ้งงามๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ มีองครักษ์มานำพร้อม สิมาเก็บผักบุ้ง แต่ว่า <laughs> เอาสาดมาปูนั่งพร้อม มันเย็นเด้ โอ้ย น่ะ สนามหญ้าเย็นๆ นี่ งามหลาย เอ้า เดี๋ยวเก็บผักบุ้งซะก่อน อันไลฟ์สดเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้อง เพิ่นบ่ขึ้น ก็เลยได้ถ่ายเป็นวิดีโอเอา โอ้ เนาะ ผักบุ้งงามแฮงนี่ ผักบุ้งอ่อนๆ เด้ เห็นเพิ่นกำลังงามหลายมื้อแล้วบ่ได้มาเก็บ เอาไปกินกับส้มตำเป็นสิแซ่บคักนี่ งามอีหลีผักบุ้ง อุ้ย งามแฮง ปู ปู เอ้ย งามค่ะ งามแน่ผักบุ้ง ปะติโท พุ้น บักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ พุ้น โอ้ แต่ว่าเดี๋ยวสิเก็บม้วนที่มันสูงๆ นี่ก่อน ย้านเพิ่นแก่ เบิ่งนี่ค่ะ นี่ นี่ งามแฮง นี่ นี่ งามหลาย นั่งเก็บผักบุ้ง อันฝนตกพอดี พอดีน้องเพิ่นตัดหญ้า ผักบุ้งนี่เพิ่นเกิดอยู่ในสวนหลังบ้าน มันเป็นสนามหญ้า พอตัดหญ้าออกนี่หญ้างามๆ เดี๋ยวไว้ให้เพิ่นมาตัดไปให้งัวแม่ลูกอ่อน หญ้าก็งามคักว่าซั่น อ่อนอวยย่วยอยู่ เออ เปิดโถ พี่ เก็บผักบุ้งงามงาม เอาไปนึ่ง เอาไปอันนั้น เอายอดอ่อนๆ แบบนี้เอาไปผัดแซ่บอยู่นี่ นี่ค่ะ แบบนี้ผัด มื้อแลงนี่คือสิผัดผักบุ้งไฟแดง บ่ได้กินผักบุ้งเฮิงแล้ว เฮิงเติบแล้ว ตั้งแต่เก็บรอบสุดท้ายเพิ่น มันฮ้อนหลาย มันละแก่บัดนี้ น้องบ่ทันได้ตัด บัดพอน้องมาตัดแล้วฝนตกใส่ ปื๊ดโถ งามเป็นตาเหลือใจคักนี่ เก็บแล้ว มื้อนี้ได้กะต่าบักงามหนึ่งมาเก็บผัก อัน พวกเวลาอันนั้นลูกๆ เพิ่นได้อันพวกแบนนะ ตะกร้าแบน เฮาเอาออก ตอนแรกว่าสิถิ่มแล้ว เพิ่นดึงบ่ออก ที่ไหนได้เพิ่นมีฮูอันคล้องไว้อยู่สองฮู สี่ฮูพอดี บัดดึงออกแล้วเด็กก็สิว่านั่น เห็นในอันยูทูบเนาะ เพิ่นถือตะกร้าแบบนี้ล่ะไปวัด ก็เลยว่า เอ้า ตะกร้าแบนตัวนั้นเลยว่า ก็เลยเอามาเฮ็ดรีไซเคิล นี่ๆ เป็นของใช้อย่างดีเลย มันแข็งอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเก็บผักบุ้งต่อ เก็บผักบุ้งต่อก่อน มื้อนี้บ่ได้มีคลิปอื่นเด้อค่ะ มีแต่คลิปเก็บผักบุ้ง อันผักบุ้งนี่ เพิ่นมีประโยชน์แนวใดบ่ว่าติ ประโยชน์หลายแฮงเด้อผักบุ้งพี่น้อง ผักบ้านเฮา ผักบุ้งปลูกง่ายๆ นี่ กินง่ายๆ พร้อม เฮ็ดได้หลายอย่าง อันดับแรกเลยถ้าบ้านเฮาก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ อันที่สอง เมนูที่สองก็เอาไปผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งไฟแดง นอนเก็บเลยเนี่ย <laughs> เอาสาดมาปูแล้วนอนเก็บผักบุ้ง <laughs> สิเป็นตาม่วนแท้วะ นอนเก็บผักบุ้งซะละ หมาแล่นไปไสหมดแล้วว่าหั่น แล่นมาหยุ่งแม่ เอิ้นมาแล้วสิเข้าตักอย่างเดียว สิให้มานั่งในตักพุ้นเด้เพิ่นน่ะ โอ้ย นี่ได้หลายเติบละ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเก็บใหม่ เฮาก็เก็บไปกินส่ำที่อันนี้ โอ้ย งามนะ งาม กำลังงามๆ นี่ กำลังงามๆ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิแก่เด้ โอ้ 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 นี่ อันม้วนนี่เดี๋ยวสิเอาไปต้ม นี่ ถ้ามันเป็นแบบนี้นี่ เอาไปต้มค่ะ เอาไปต้มผักบุ้ง ต้มผักบุ้ง มันก็จะกินง่าย บ่ทันได้เว้าถึง เว้าไปทางใหม่ อันคุณประโยชน์ ไปคนละข้าง คุณประโยชน์ของผักบุ้งนะคะ วิตามินเอล้วนๆ เลย ผักบุ้งนี่ หนึ่งก็คือให้วิตามินโดยตรง กินสดๆ ก็ได้ กินสด กินสุกนะคะ กินสดกับกินสุกได้ กินสดก็เอาไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ ยังยอดอ่อนๆ จั่งซี้นี่ นี่ๆ จั่งซี้ กินกับตำบักหุ่งแล้วพี่น้องนี่ อันนั้นตำบักหุ่งตำถาดนี่ เอาอันผักบุ้งต้วยนี่ โอ้ แซ่บปานหยัง เว้าแล้วน้ำลายแตก ตำบักหุ่งใส่กะปูบ้านจักหน่อยเนาะ แซ่บเด้ ผักบุ้งเอาไปตำกินกับสดๆ กินกับตำบักหุ่ง กินกับอันหลายๆ แนวอยู่ดอกค่ะ พวกกินกับป่นกับหยังก็ได้ ผู้มักกินสด ถ้าบ่มักกินสดก็เอาไปลวกซะก่อน เอาไปต้ม เอาไปลวกนะคะ สุกแล้วเอามาจิ้มน้ำพริกกินแซ่บปานหยัง บาดนี้ อันที่สามก็คือเอาไปผัด เอาไปผัดนะคะ คนจ่อยๆ ซุมจ่อยๆ ทั้งหลายนี่เอาไปผัดผักบุ้งไฟแดง กินเพิ่มวิตามินเด้อ <laughs> เพิ่มไขมันจักหน่อยหนึ่ง ผักบุ้งนะคะ ผัด อันที่เมนูที่สี่ก็คือเอาไปเฮ็ดแกงเทโพก็ได้ค่ะ แต่ว่าผักบุ้งตัวนี้นี่สิไปเฮ็ดแกงเทโพบ่ค่อยแซ่บค่ะ มันสิต้องเป็นผักบุ้งจีนจั่งสิไปเฮ็ดแกงเทโพแซ่บนะคะ คุณประโยชน์ก็คือให้วิตามิน บำรุงสายตานะคะ เป็นวิตามินเอที่บำรุงสายตา ทำให้สายตาดี ผู้ใดอยากเป็นผู้มีสายตาดี ก็กินผักบุ้งดุๆ นะคะ กินผักบุ้งบ่อยๆ กินซุมื้อซุมื้อก็ได้ บ่เป็นหยัง บาดนี้ ข้อสุดท้ายเด้อ บาดนี้เด้อ อันนี้สำคัญหลาย ผักบุ้งนี่ เพิ่นสิซ่อยในการย่อย เพิ่นมีกากไฟเบอร์หลายค่ะ เพิ่นสิซ่อยในการขับถ่าย ย่อยอาหารได้ดี เพิ่นสิซ่อยในการระบบขับถ่ายให้ของเฮาได้ดีที่สุด สังเกตเบิ่งว่าถ้ามื้อใดเฮากินผักบุ้งนี่ เช้ามาเฮาสิ ระบบท้อง ระบบขับถ่ายเฮาสิดีเป็นปกติเลย อันนี้คือคุณประโยชน์อย่างดีของเพิ่นเลยผักบุ้งนะคะ ก็คือช่วยในการระบบย่อยอาหาร ขับถ่ายอาหาร เอ้า ลูกชาย ใส่เบิ่ง ลูกชายมาอยู่ข้างหลังนี่ <laughs> ใส่ <laughs> อะไร อะไร นั่นล่ะลูก ไปแล้ว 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 พู้น ลูกชายนี่คือชอปเปอร์ เออ คือจั่งเย็นดีตั๊วล่ะ มานั่งกับสนามหญ้าเขียวๆ นี่ โอ้ ม่วนเว้ย บ่ค่อยได้มานั่งเด้ แทบสิบ่ได้มาเลยล่ะ บ่แม่นว่าบ่ค่อย เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นกะ มันแก่ๆ เนาะ แต่ก่อนมันเป็นหญ้าแก่ๆ มันก็บ่เป็นตานั่ง บัดนี้เพิ่นตัดแล้ว น้องตัดแล้ว บัดนี้ถืกฝนมาแล้วเขียวว่าซั่น บักอย่างใหญ่ พอดีว่าคุณครูเปิดน้ำไว้ ใส่ต้นไม้ไว้นะ ใส่บักสีดากับบักนาวไว้ หงเบิดแถวนี้ เออ เพิ่นก็เลยได้แบบว่า ดินเพิ่นซุ่มเนาะ ดินเพิ่นซุ่มเพิ่นก็เลยงามขึ้น อ้าว ฟังเสียงนกเขานำพร้อม นกเขาขันจูกุ๊กกรูพุ้นนะ ถ้าแนมเบิ่งธรรมชาติก็งามเบิดซุอย่างเด้ เนาะ หญ้าก็งามเบิ่งแหน่ เอา หญ้าซื่อๆ นี่ก็งามเด้ ถ้าเฮาแนมให้มันงามนะ มันเป็นธรรมชาติอยู่เด้ <laughs> มีหมามานอนเป็นหมู่เล่นหั่น โอ้ อากาศดีพี่น้อง มันเป็นความสุขซื่อๆ ดอก เป็นความสุข ความสุขทางใจ ความสุขสบาย ถ้าอากาศดีแบบนี้ มีลูกมีหลานมาเล่นนำ มีอยู่หลานผู้หนึ่งหังบ่ได้เอาเพิ่นเข้ามา เพิ่นอยู่ข้างนอก คือสิเมือละมั้งป่านนี้ <laughs> ลูกน่ะ หลานน้าปู่ น้องปุนปุน เดี๋ยวมื้อหลังสิชวนน้องปุนปุนมานั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ ตอน พี้เด้ ต้อง 5 โมงครึ่งพี้เด้ นี่ตอนนี้มันก็จักโมงนี่ เบิ่งนาฬิกากัน คือเบิ่งบ่ จักโมงนี่นาฬิกานี่ โอ้ 6 โมงตรงพอดีเลย 6 โมงพอดี ส่ำนี้เด้พี่น้อง 6 โมง อากาศส่ำนี้จั่งสิเย็นลง จั่งสิเย็นขึ้นหลาย คันบ่ส่ำนี้ก็บ่เย็นเด้นี่ ฟังเสียงนก เสียงนก เดี๋ยวนี้รู้สึกว่านกเขาสิหลาย เสียงนกเขาขันรับกันเต็มอยู่ นกเขาหลายเนาะ นกเขาบ่แม่นนกเฮา โอ้ พุ้นนะ นางแต้ม อันคอเพิ่งเลย รู้สึกว่าเพิ่นคือโตใหญ่ขึ้น เพิ่นมีท้องบ่น้อ อ้วนขึ้น โตใหญ่ขึ้น นักเลงอีกต่างหาก ขึ้นขี่คอน้องเลย ไอ้จีจี้แต่ก่อนกล้าสู้เขาอยู่ พอมาเดือนนี้นี่ แต้มใหญ่ขึ้นหลาย บ่กล้าสู้ เนาะ เนาะแต้มเนาะลูกเนาะ แต่บ่ค่อยกล้ามาหาแม่ปานใด เพราะว่าถ้าแต้มมาปุ๊บ คนอื่นก็สิมาสวนโลด เพิ่นก็สิแย่งกัน นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า แย่งแม่กัน ถ้าเฮาเอิ้นมาเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็แล่นกันมากัน แย่งกันมาเด้ ผู้หนึ่ง หาแม่หน่อยเร็ว หาแม่หน่อย ชอปเปอร์ เปอร์ หาแม่หน่อยเร็ว อ้าว เย็นแล้วยังแต้ม เย็นแล้วยังลูก หึ เย็นแล้วยัง เนี่ยมาย่างมาแล้วเอิ้นเพิ่น <laughs> เย็นแล้วยังคะ หึ หึ เย็นไหมลูก เย็นไหม เออ นั่งลงค่ะ นั่งลง น้องแต้ม หึ น้องแต้มคนจ๋วย น้องแต้ม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ ฮ้อนบ่ ฮ้อนแฮงบ่ลูก ฮ้อนแฮง เอ้า ผู้ใดอยู่ข้างหลังแม่ หึ ผู้ใดมาถอนหายใจอยู่ข้างหลังนี่ <laughs> นี่ <laughs> มีเด็กคนหนึ่ง มีเด็กน้อยคนหนึ่ง อ่ะ นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลงครับ มีเด็กน้อยคนหนึ่ง หน้าตาหล่อเหลา ติ๊กกระดึ๊ก <laughs> นี่เด็กน้อยคนนี้ ป้าเถอะ นี่แหละค่ะชีวิต โอ้ พู้นผู้หนึ่งแนมไปไกลๆ ผู้ใดน้อนั่น นอน เพิ่นขุดหลุมได้หม่องนั้น แม่เปิดน้ำใส่ต้นไม้มันก็เป็นหลุม จีจี้ค่ะ จีจี้ไปนอนอยู่ผู้เดียวหั่น คือสิเย็นแฮงอยู่หม่องนั้น ข้างเล้า เออ โอ้ ไปแล้ว ไปหม่องเก่าแล้ว เพราะว่าอ้ายมาเด้ ย้านเขา ไปเบิ่งลูกมา นี่ ชีวิตก็จะมีลูกเป็นหมาหมาเนี่ย หมาหมาทั้งหลายนี่ หมาหมาสี่ขาเป็นลูกของแม่เนี่ย โอ้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ลิโตนเพิ่นอยู่ มันฮ้อนโพด ฮ้อนแล้วเพิ่นนี่บ่เป็นตาอยู่ มันบ่เป็นตาอยู่บ่ลูก หึ บ่ มันบ่เป็นตาอยู่ติอีพ่อ ฮะ เบิ่งเบิ่ง โอ้ อยู่กับธรรมชาติ ชีวิตเฮานี่ล่ะค่ะ จักหน่อยก็เปิดเทอมแล้ว ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่ก็เลยได้มีโอกาสพักผ่อนเนาะ ก็มีงานบ้างอยู่ดอก แต่ว่างานนี่สามารถเฮ็ดอยู่บ้านได้ ยังบ่แล้วดอกงานนั้น ยังมีต่ออีกอยู่ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าเฮาได้พักผ่อน ทำให้เราได้มีโอกาสพักผ่อน รู้สึกว่าต้นหมากสีดานั่นสิกิ่งหักอยู่กิ่งหนึ่งแล้วนี่ ซุมนี้พากันแล่นลอด บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวสิตัดกิ่งต่ำๆออก ให้เหลือกิ่งสูงๆไว้ มดก็หลายแท้ๆ อยู่ใต้ต้นเพิ่นน่ะ ขุยมด ขุยมดอันนั้น ขุยมด ไอ้มดคันไฟนะ บ่กล้าไปย่างใกล้เลย มดคันไฟหลาย สมาขันยามค่ำแท้ไก่ก็ได้ ฟังเสียงเนาะ ฟังเสียงนกเสียงกา อยู่กับต้นไม้สีเขียวๆ รู้สึกสดชื่น พี่น้อง มักบ่แบบนี้ มักบ่บรรยากาศแบบนี้ ฮะ คันแม่นมักบรรยากาศแบบนี้กะ เบิ่งแล้วก็ซอยคอมเมนต์ กดไลก์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ อันนี้คืออยู่บ้านนอกคอกนาเฮาล่ะนี่ค่ะพี่น้อง หลังบ้านเฮาก็ปลูกกล้วยไว้ มันก็เย็นอยู่เด้ มันเฮ็ดให้ร่มเย็นเป็นสุขเนาะ นี่ล่ะเขาว่าร่มเย็นเป็นสุขเนาะ แดดร่มลมตกก็มาปูสาดนั่ง เย็นๆ อยู่นี่พี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ 15 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ขอลงไลฟ์ไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อสิได้เปิดค่าการมองเห็น เพื่อสิได้เปิดเป็นรายได้นำหมู่เพิ่นเนาะ ไปช้าๆ ปานเต่าอยู่เด้เนี่ย มื้อใดเมื่อยก็หยุด มื้อใดมันก็ แล่นต่อ มื้อใดเมื่อยก็เซาพักเนาะ อันนี้ล่ะค่ะ ไปส่ำเต่านี่ล่ะ น้ำมันตราเต่าเนาะพี่น้องค่ะ แต่จั่งใดก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจกันนำเด้อค่ะเด้อ เข้ามาให้กำลังใจขนมตาล ช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ขอฝากช่องยูทูบนำเด้อค่ะ ช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋งชาแนลค่ะ มีอยู่สองช่องนะคะ มีอยู่ยูทูบนั่นก็เฮ็ดไว้สองช่อง ช่องหนึ่งก็สิเป็นลูกๆนะคะ พวกหมาๆสี่ขา และอีกช่องหนึ่งก็สิเป็นเกี่ยวกับงานสังคม งานในหมู่บ้าน งานในชุมชนของเฮาอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นล่ะค่ะ ก็จะมียูทูบอยู่สองช่องนะคะ ค่ะ ก็ซอยกันเชียร์ ซอยกด ซอยไลค์ ซอยแชร์ให้นำแหน่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ